ปากกาครบติดสองอันใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องน้อยหละตั้งวังเจ๊งนะครับ <laughs> เตรียมตัวทัน <laughs> โอเคนะครับผมเห็นเรามาอยู่สองคนแบบนี้นะครับเราจะทำรายการวันนี้
จะมาทายใจกัน
เราจะมาเล่นเกมทายใจกันนะครับทุกคนคบกันมา4
ใช่
ปีไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับเห็นแต่ยูทูบเบอร์ช่องอื่นเล่นอย่ามาลองเล่นกันบ้างนะครับตอนนี้เราเตรียมคำถามมาแล้ว
ใช่เตรียมคำถามเตรียมสมุดปากกาแล้วก็เตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือของลงโทษ
กติกาเกมนี้เป็นยังไงครับคุณเลขา
กติกาเกมนี้นะคะก็คือแบบว่าเราจะจับสมมุติว่าเลขาจับได้ปุ๊บสมมติว่าเป็นแบบ ตุ๊กตาที่ชอบอะตุ๊กตาที่ชอบสมมติว่าในตุ๊กตาที่ชอบใช่ไหมแล้วก็ลุง ประธานลุงก็
ยาวไปละมึงอธิบายไม่เข้าใจหรอกนี่กติกาเกมนี้นะครับเป็นนึงกูคิดก่อนอธิบายไงดีวะก็คือในคำถามเนี้ยจะเป็นคำถามสมมติเฮ้ยเพลงที่ชอบสไตล์เพลงที่ชอบ
ได้
หม่อนก็จะทายของผมผมก็จะทายของหม่อนนะครับโอเคเราจะทายใจกันถ้าใครทายกันไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่ ก็โดนลงโทษด้วยแป้ง
โดนแป้งนะครับมาพร้อมยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเคครับทุกคนมาพร้อมยังเอาสมุดมาคนละเล่มครับและนี่ก็คือเป็นคำถามนะครับทุกคนที่แบบอยู่ในกระป๋องเขียวนี้แล้วใครทายผิดก็โดนแป้ง
แจกอุปกรณ์ คนละเล่ม กาไปเลย แป้ง
นั่นแหละ
เก็บจับก่อน
ไปชุบกันทึบ ไปจับก่อนคำถามแรกจะอะไรวะทุกคน
คำถามแรกก็คือสัตว์ที่ชอบ
สัตว์ที่ชอบ
สัตว์ที่ชอบ
หม่อนชอบสัตว์อะไรวะยากนะเนี่ยคำถามเนี้ย พร้อมยัง
เอาละหนึ่งสองสาม
ฮึบ มาอะไร
หมา
ชูการ์ไรเดอร์นะครับเพราะทำไมถึงผมรู้ไงเพราะว่าบันเนี้ยผมจะพาไปซื้อ
<laughs> ไม่ก็ทุกทีก็ชอบหมาไงเพราะแกไม่ชอบแมว
ไม่ใช่ครับคุณทายผิดครับเดี๋ยวผมทายถูกนะครับชูการ์ไรเดอร์ครับเพราะว่าผมจะพาเขาไปซื้อวันนี้
อ่ะชอบอะไร
ฮะ
เราชอบอะไร
ไม่ชอบไปเลยสำหรับสัตว์ ชอบชูการ์ไรเดอร์เหมือนกันเพราะว่าจะซื้อวันนี้
ทีใครทีมมันนั้นทุกคน
จัดมาอย่าเลือกเอง
ลุงจับ
ขอให้ได้ง่ายๆเถอะ ประเทศที่อยากไปเที่ยวออก
ประเทศที่อยากไปเที่ยวมันเคยพูดอยู่นะทุกคนน่าจะใช่
มันอยากไป แสงเหนืออะไรวะแสงเหนือ รู้ละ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  นี่ฮะ
นี่ฮะยุโรป
อะไร
ใช่ไหมเพื่อเคยพูดอยู่ว่าอยากไปยุโรป
ไม่ใช่ผมอยากไปญี่ปุ่น
ใครบอก
ผมอยากไปญี่ปุ่นทุกคน
เคยพูดไปยุโรป
แต่เลยครับมันอยากไปดูแสงเหนือที่ฟินแลนด์ผมตอบถูกนะ
ใช่ค่ะประเทศที่อยากไปที่สุดก็คือประเทศที่ฟินแลนด์ที่แบบอยากไปช่วงเวลาที่มันแบบว่า
ตอบถูกอีกแล้ว
กลางวัน6 เดือนอย่างเงี้ยตอนใช่ปะเออน่าจะใช่
แสงเหนือฟินแลนด์อะนะครับแต่ผมอยากไปญี่ปุ่นยุโรปมาจากไหนเนี่ย
ยุโรปเคยพูดว่าอยากไปยุโรป
มันไกลเกินมา ทำไมเละคนเดียวเลยวะเลขาหม่อนทำไมเละคนเดียวเลย
อ่ะตอบเหรอ
เอาแล้ว
คิดว่าแค่ทา
มาต่อ จับ
คำถามเนี้ยน่าจะแบบ เลขาตอบได้คนเดียว อาหารที่ชอบที่สุด อาหารที่ชอบที่สุดนะทุกคน
อุ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ยากวะ ของเลขาอะไรวะแต่ของผมผมรู้ละ แต่ของเลขาอะไรวะอาหารที่ชอบที่สุดของเลขาอ๋อ ที่บ้านขายด้วย นี่ครับของผม
ก๋วยเตี๋ยว
หมูกระทะ ถูกไหม
ถูกถูกถูกอันนี้ถูกไหม
อันนี้ถูกไหม อันนั้นก็ถูกครับเฮ้ยอันนี้
โอเคเพราะว่า PRATHAN เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเช้าวันเย็นได้เลย
แต่เลขาหมอนของผมชอบกินหมูกระทะครับที่บ้านก็เปิดขายด้วยนะครับมันก็กินทุกวันอาทิตย์หนึ่งกินไปแล้ว4 วัน
โอเคคำถามนี้ก็คือตอบถูกทั้งคู่ก็ไม่มีใครโดนลงโทษ
ฮะเอาต่อไป ฮึบสัตว์ที่เกลียดที่สุดเมื่อกี้สัตว์ที่ชอบที่สุดอันนี้ที่เกลียดที่สุดและกลัวที่สุด
อ่ะ อ๋อ
เลขาหมอนอะไรวะวันหนึ่งนะ มันกลัวอะไรวะเฮ้ยมันเขียนออกนึกออกได้ไงวะวันนึงนะเลขามันกลัวอะไรวะ
สมมติอะไรค่ะเขาจะไม่ค่อยกลัวอะไรให้PRATHANเห็นนะก็คือแบบเป็นมิตร
มันรู้แต่ตอนเรียนเคยแกล้งเลขาอยู่ตอนเรียนเคยแกล้งเลขาอยู่เพราะว่าเรียนห้องเดียวกันไงนี่อ๋อ นี่ครับ หนอน
จิ้งจก
เฮ้ยเลขาถูกอ่ะอันนี้หนอนถูกไหม
ใช่เลขาเป็นคนที่ชอบ
<laughs> ถูกอีกแล้ว
ขี้เกียจที่เลยเป็นคนที่ชอบขี้เกียจหนอนแล้วก็อันเนี้ย กิ้งกืออะ
กิ้งกือด้วย
เออเกลียดมาก
อันนี้ผมก็ยังจกมากนะครับเพราะว่า
ใช่
ไม่รู้ว่าแต่เด็กๆแล้ว
อยากฆ่าPRATHANก็คือจับจิ้งจกมาเลยแบบเป็นลังอะ
เฮ้ยอันนี้4คำถามผมตอบถูกหมดเลยนะเพราะว่าผมยังไม่โดนนะ ผมตอบถูกหมดเลยนะ4คำถามใช่ไหม
ไม่เคยพูดอยากไปยุโรปไงก็แบบตอนนั้นนะที่จำได้
ไม่ใช่เราไม่ใช่มาอ่ะจับครับเลหา
โอ้โห
ยังไม่โดนแป้งเลย
สถานที่ที่ชอบที่สุด
สถานที่ที่ชอบที่สุด
ที่ชอบเที่ยวอะอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย
แบบอยากไปไหมสถานที่เที่ยวใช่ไหม
แบบว่าเป็นทะเลภูเขาน้ำตกอะไรแบบนี้ปะ
สถานที่เที่ยวทุกคนมา
ลูกมันจะชอบเป็นอะไร
ผมเห็นเลขามันบ่นอยู่นะครับเมื่อไม่กี่วันนะครับผมเห็นเลขาแอบพูดอยู่ ที่ใน EP ลายสักอะ ทะเล
ภูเขา
เฮ้ย
เพราะว่าเขาชอบแบบการเดินทางไง
อันนี้ถูกไหมครับทะเลครับ
ใช่
เฮ้ย
นี่ไงถูกไม่ถูกได้ไงดูดิ
ดูดิสักทะเลไว้อะ
เป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมาก
โอเคงั้นคำถามนี้ถูกทั้งสองคน
อยากใจอยากใส่บิกินี่อะแต่ว่าหุ่นไม่ให้
<laughs> ต้องไปลดนะเลขานะอ่ะตามผมดีกว่าโอ้
วิจำหมดแล้วอ่ะอีกคำถามเดียวเอง
ผมยังไม่โดนแป้งเลยเกมนี้ก็เป็นมินิเกมง่ายๆนะครับลงมาให้ทุกคนได้ดูกัน
อะไร
สไตล์หนังที่ชอบ
สไตล์น้องที่ชอบ
รับโทรศัพท์ก่อนตอนนี้อ่ะ
ครับฮัลโหลพ่อ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนโทรมาไหมเนี่ย เดี๋ยว
พ่อเลขาโทรมานะครับ
กูบอกว่าเบียร์กับกาแฟหมด
<laughs> สไตล์หนังที่ชอบมาเลขามันจะชอบ แนวไหนวะที่เห็นดูอยู่
หนังตลกแบบหรือไทยบ้าน
ถูก
ใช่
ใช่แล้วผมทายถูกแล้ว
เป็นคนที่ชอบดูหนังฝรั่งไม่ค่อยชอบดูหนังไทยนะ
แต่จริงๆผมชอบดูหนังญี่ปุ่นครับที่มันถอดเสื้อแล้วเล่นกันทั้งเรื่อง <laughs> หยอกหยอกหยอกเอ้ยผมยังไม่โดนแป้งคำถามสุดท้ายอ่ะจับมา
หนังฝรั่งก็หนังจีนอะ
อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วผมเป็นคนชอบดู
ยังไม่โดนยังไม่ได้ทาย PRATHAN เลยอะ
อันนี้ผมเป็นคนชอบดูหนังสไตล์ไทยบ้าน
ชอบเพลงแนวไหน
อันนี้เลขามันจะตอบยากหน่อยเพราะว่าผมชอบสองแนวเฮ้
แรปลูกทุ่ง
ย เลขามันถูกป่ะอะไรถูกป่ะแต่ตอนเนี้ยผมไม่โดนแป้ง
ถูกไหม
ทำได้ไงวะ
แต่เลขาก็ยังตอบถูกอยู่นะ
เลขาโดนแป้ง
ไม่แต่จริงๆสถานที่ที่เที่ยวยุโรปอะเลขาว่าเลขาถูกนะว่า PRATHAN เคยพูดอยู่
ไม่ใช่ผมพูดว่าญี่ปุ่น
ไม่เคยบอกว่าอยากไปเที่ยวไหนบอกว่าอยากไปเที่ยวยุโรปเพราะว่ามันสวย
อยากไป มันก็สวยจริงแต่ว่าเรายัง
ก็ใช่ไง
แต่จริงๆชอบญี่ปุ่นไง
ไม่เคยพูดญี่ปุ่นออกมาเลยคือพูดแต่ยุโรป
ดูบอลผมก็ดูบอลญี่ปุ่น
พูดแต่ยุโรป
บอลผมก็ดูบอลญี่ปุ่นเจลีก
อะไรมันเป็นบอลอันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือจากไปยุโรป
ก็ผมอยากไปไงทุกคน
มาให้ว่าทาคืนเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับถ้าชอบจริงๆนะ
ขี้โกงนะทุกคนตอบถูกก็ว่าตอบผิด
นั่งขาวไปแล้วหนึ่ง
ขี้โกง
มันเซียนไงแบบมันทายใจถูกมันคบกันมา4 ปีกว่าจะ5 ปีแล้ว
แต่บางแบบแต่แบบบางอย่างก็ไม่ค่อยรู้นะบางทีอะ
ไปครับเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย